ไปแล้ววันนี้ซูชิ ขอเป็นญี่ปุ่นสักวันนะคะวันนี้ เย้ こんにちは พูดถูกไหม こんにちは วันนี้เราจะมาลองชิมอาหารญี่ปุ่นนะคะทุกคน ขี้เกียจทำอาหารฝนตกด้วยก็เลยสั่งมา เรามาดูข้างในว่ามันมีอะไรน่ากิน เย้ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรข้างใน มา สั่งมาร้านนี้ครั้งแรกที่สั่งร้านนี้ไม่รู้ อร่อยไหมแต่ว่า เขาลดราคาซื้อ10 KD ซื้อ10 KD ลด3 KD ก็คือเราจ่ายแค่7ดูดิ
เยอะจังเลย เยอะจัง
เมนูนี้กุ้ง เป็นกุ้งนะคะ ข้างในเป็นข้าวปั้นแล้วก็ข้างในเป็นกุ้งโอ้หน้าตาน่ากินมาก ดูโอ้ เมนูนี้คือสั่งประจำ ตุ้มตุ้มชอบ California Rolls เขาเรียกว่า
California rolls.
California Rolls ดู สีสันสวยงาม แล้วก็ อันสุดท้ายที่เราสั่งมาก็คือ มันจะมีข้าวปั้น ข้าวปั้น ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้ข้าวปั้นมันจะมีอะโวคาโดกับแตงกวา อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ เพราะว่าวันนี้เราจะ diet ดูซิ diet เรา อันนี้คืออาหาร diet นะคะ <laughs> มันจะ diet ไหมเนี่ย คือ ลดน้ำหนักเบาๆวันนี้กินเบาๆ แต่ว่าซื้อมาตั้ง3กล่อง <laughs> โอเค มันก็จะมีขิงดอง ขิงดองแล้วก็ ซอส อันนี้เขาเรียกว่าอะไรน้ำสลัดมายองเนสอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยไป เดี๋ยวเราจะแกะซอส เอาไปนิดเดียวเพราะว่าคิดว่าไม่กินเยอะ โอเค แต่ว่าหม่าม้าชอบขิง เราจะกินขิง คือ ทั้งหมดนี้คือ diet นะ ถ้าไม่ diet จะขนาดไหน ทั้งหมดนี้คือ diet ถ้าไม่ diet แล้วมันจะขนาดไหน ดูแพ็กเกจเขาน่ารักเนาะ เขาต้องทำยังไงนะ
Not like that. You open it first. Not like that. <laughs> You did it all wrong.
I don't know. Sorry, I'm not a Japanese. Today I'm เป็นเป็ดซัง เป็นเป็ดจัง ตึมตึมเราจะมาลองอะไรดีก่อน คือ สั่งมากี่รอบกี่รอบก็ต้องเมนูนี้เลย California Roll มันคือ ข้าวปั้น ไข่กุ้ง จุ้ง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 แต่ว่าคำใหญ่มาก คำใหญ่บักคัก แต่ว่าถ้าจะกินให้อร่อยนะ มันต้องกินเข้าไปคำเดียวเลย แต่ว่ามันคำใหญ่มาก มาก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 ดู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 
เปิด
เดี๋ยวลองเรามาลอง speak ไทยดูเนาะสักวัน โอเค โอเค
บ่จ้า
<laughs> บอกลูกสาว ลองมา speak ไทยสักวัน เพราะว่าวันนี้เรากินอาหารญี่ปุ่นเรา speak ญี่ปุ่นไม่ได้จะเป็น speak ไทย เพราะว่าทุกวันเลย
こんにちは。
こんにちはวาซาบิ เอาใส่นิดเดียวพอ
사 랑해。
เราใส่นิดเดียวพอ เพราะว่ามันจะหินขึ้นดัง วาซาบินะเข้าใจไหมมันจะหินขึ้นดังนะลูก
บ่เข้าใจจ้ะ
มันสิเหียดอก บอกแล้วให้ไปใส่นั่นมาดีๆจะได้เขากล้องน้ำมันมาบ้าง
บ่อยากเข้ากล้อง
โอ้ย แค่ผสมวาซาบิก็มันหินขึ้นดังแล้วพี่น้อง ใช่ปะแค่ได้ กินวาซาบิ
I thought I
แค่ได้กินวาซาบิ ตุกๆก่อน แล้วก็กลายเป็นมาม่าซัง ไม่ใช่มาม่าซัง เราจะเป็นเป็ดตัง กินอันไหนชิมอันไหนก่อนดี ใช้มือกินได้ไหม
You showed this one first. Eat it first.
ลีลาจริงๆกว่าจะกิน ลองชิม ลองชิม California Roll ก่อนนะ เอาคำนึงเข้าไปเลยมันจะกิน มันจะเข้าปากเราได้ไหม เพราะว่าคำใหญ่มาก ดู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 โว้
โอเค 하나 둘 셋 อร่อยไหม
อืม อืม มันคุยยังไม่ได้เพราะว่ามันคำใหญ่ ต้องกินเข้าไปก่อนแล้วค่อยพูด อร่อย California Roll ที่สั่งมาเนี่ยข้างในมันจะมีผัก มันจะไม่มีปูอัดหรือว่าอะไรข้างในเนี่ย ผ่านเมนูนี้ แต่ว่ามันจะมีหลาย option ให้เลือก มันจะมี เราจะเลือกที่มีปูอัดก็ได้ ไม่มีปูอัดก็ได้ ผักล้วนก็ได้ หรือจะเอาแซลมอนหรือว่าอะไรข้างใน เราสั่งได้เลย แต่ว่าที่เราสั่งมาเป็น Delivery เนาะ
เอานี้เอานี้
กินกับขิงดอง ชอบมาก อันนี้เขาเรียกว่าซาไรโรสเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร
ซูชิ
ไม่มันมีชื่อของมันอยู่ ตอนสั่งมามาไม่ให้ดู มันจะหยด เขาเรียกว่าสาหร่าย ข้างในมันจะเป็นอะโวคาโดกับแตงกวา ตามด้วยขิงดอง
Is that wasabi บ่
ใส่
เผ็ดบ่
ได้ ไม่เผ็ด มาต่อกันที่อันถัดไป อันนี้เขาเรียกว่าข้าวปั้น ข้างในก็จะเป็นอะโวคาโดเหมือนกันเนาะ
กินด้วย
ดู อะโวคาโดกับแตงกวา ข้างนอกก็จะเป็นงา แล้วก็งา ดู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 ผ่านอยู่ ได้ได้ อร่อย อ่ะอันนี้ ข้าวปั้นข้างในจะเป็นกุ้งเนาะ เดี๋ยวเราลองมาลองดูซิมันจะอร่อยไหม แต่ว่า อยู่ในเมนูเขาอะเขาบอกว่าเมนูขายดี ก็เลยสั่ง มากินดู ว่ามันจะเป็นยังไง
มันจะอร่อยหรือไม่อร่อย
เห็นไหม ข้างในมันจะมีปูอัดด้วย
สวยมาก พี่ปูอัด อืม I like it.
เมนูนี้อร่อย วาซาบิ สมกับที่เขา ขึ้นตรงเมนูว่า top rate คือ ส่วนมากลูกค้าจะชอบเมนูนี้เนาะ คือ
It was spicy.
Not spicy.
It was spicy.
I don't know. Actually, Japanese food, they not put any spicy inside.
Just okay, you tried everything.
จุ่ม น้ำ
Huh?
น้ำ จำวาซาบิหลายโพดเอ้ย เอ้ยหลุมใส่วาซาบิเป็ดหนึ่งบันหนึ่งก็ เอ้ย วาซาบิอันใส่บักหลายว่าหั่นก็เหลียวบ่เห็นเนาะบ่ได้ใส่แว่นเนาะ จำบักหลายวาซาบิ น้ำตาแตกเลย ล้าวแตกเลย <laughs> เจอวาซาบิเข้าไป <laughs> ลาวซอดเลยลาวแค่แรกเลย บ่ไหว เอาต่อพี่น้อง ต่อค่ะ
Okay, that's enough. I think that's enough recording for one day.
ไปเรื่อยๆ No need to talk ไปเรื่อยๆ จำหลายเวิร์ด คุ้มมากราคานี้ แล้วก็ ซูชิมันก็ คำใหญ่ ราคาก็โอเค ถ้าเทียบกับร้านอื่น
Oh, I want to show later.